สวัสดีค่ะเพื่อนๆ นี่นะคะ ที่เรามาเที่ยวทะเลหมอกนะคะ จุดชมวิวพะเนินทุ่งนะคะ ณ อุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ วันที่ 5 ธันวาคมนะคะ นี่นะคะ เราก็พาคุณพ่อคุณแม่ของเพื่อนนะคะ มาเที่ยวด้วยนะคะ ท่านมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรงมากๆ สุขสันต์วันพ่อนะคะ ขอให้ท่านมีความสุขนะคะ สุขภาพร่างกายแข็งแรงตลอดไปนะคะ นี่นะคะ เราก็มารุ้นนะคะ เราก็จะลงเดินทางลงจากเขานะคะ ด้วยรถปิกอัพประมาณนี้นะคะ
ต้องให้แนวตรงไปก่อนนะ
นี่นะคะ มารุ้นกันนะคะเพื่อนๆ
กลับแล้วค่ะ นี่เราได้ต่อคันนี้เราได้ต่อคันนี้ นะ เอ๊ะ
ให้รถคนสวยไปก่อน
เรามีกล้องวงจรปิดนะ ไม่ให้เราไปนะ เดี๋ยวไม่ คันนี้แหละ
หลอกกลับ
ดำเนี่ยดำอยู่เนี่ย ลงแล้วครับ อ้าวมารับคิว พะเนินทุ่ง
นี่นะคะ ระหว่างนี้ก็ทุกคนก็ทยอยกลับนะคะ ประมาณ 9 โมงนะคะ เขาจะปล่อยรถลงนะคะ มันจะไม่มีสวนขึ้นมานะคะ เขาจะขึ้นลงเป็นเวลาเวลานะคะ นี่นะคะ ไปค่ะ
กล้องนี้หาทางกลับไปข้างหลังไม่ได้
ชมวิวกันนะคะเพื่อนๆ นั่งลุ้นไปด้วยกันนะคะ <laughs> ขามาก็ลุ้นขากลับก็ต้องลุ้นเหมือนกันค่ะ ยิ่งกว่าอีกด้วยซ้ำไปนะคะ
บาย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 
ไปค่ะ
บายบายค่ะ
ในระหว่างนี้นะคะ ขอบอกเพื่อนๆนะคะเตรียมยาลมยาดมยาหม่องไว้ด้วยนะคะ
กลับแล้วนะคะ ไม่มาอีกแล้วค่ะ
<laughs> หัวสั่นหัวคลอนเลยค่ะ
ไม่มาอีกแล้วค่ะ
รถมันสะเทือนนะคะ เพื่อนๆ ขอบอก <laughs> เวียนหัวแน่ๆเลยค่ะ
ไม่มาอีกแล้วค่ะ
ไปค่ะ
โอ้ยบวกฟิว
ไม่เป็นไรของสวยไปก่อน บวกไม่ไหวไม่ไหว ไม่สู้ค่ะ
บาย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  เดี๋ยวเอาขาขึ้น กับขาลง
ขาลงจริงๆมันควรจะไวแต่ว่ามันติดรถไง รถมันเยอะ
เขาบอกว่าซิ่งไปเลย นะ พี่จะซิ่งยังไงพี่จะซิ่งยังไง
ไม่หรอกเดี๋ยวขากลับเดี๋ยวก็ถึงเพราะว่า
ขากลับเหมือนที่
เรารู้แล้วไงว่า
เหมือนที่เมื่อกี้เราตอนแรกเราเข้าไปบ้านอะไรนะที่บ้านโน้นน่ะเราบอกว่าไกลจังเลยอะไรเงี้ยแต่พอขาออกเราบอกไว
ลุงยอด เออ ออก ไวมาก
<laughs> ไวมาก นี่อะไรต้นเฟิร์นเหรอไม่ใช่ ใบ
มันมีแต่ต้นที่กินอะไรไม่ได้เลยเนาะคนหลงป่าก็จะไม่มีอะไรกินนะเนี่ย เหมือนมันมีแต่
พวกนี้เป็นสมุนไพรกินได้นะ เราไม่รู้จักไงเราไม่รู้ไง รางแดงรางจืด
เออไม่รู้จักเลยนะ
<laughs> แสงอาทิตย์ครับ
นี่นะคะ ในระหว่างนี้เราก็ให้เพื่อนๆชมวิวข้างทางนะคะสองข้างทางนะคะ นั่งลุ้นไปด้วยกันนะคะ แขนเมื่อยไปหมดเลยค่ะ ดึงซ้ายดึงขวานี่นะคะ
ดึงตัวเองได้
เอ้ยแกขับไปหน่อยดิ
ดึง ไม่ไหว ดันไม่ไหวแล้วดึง
สมบุกสมบัน ใครจะมาก็ต้องทำใจเลย โอ้เลี้ยงคิวเลี้ยงคิวเลี้ยงคิว
ไม่ไหว
เลี้ยงคิวเลี้ยงคิว
เกมไม่ไปเกียร์สาม
เพิ่งจะมาคิดไปก็ตอนท้ายๆนี่แหละ
เมื่อก่อนก็ไม่แบบชวนอยู่เรื่อยไม่ไป พาไปทุกรอบ
โอ้ยเหม็นฟัน
ไหลอ่ะ
ไม้กันสั่นก็เอาไม่อยู่
หมายกันสั่น มีด้วยเหรอ มือมันสั่นไม้จะมากันได้ไงวะ
ไม่มันมีรุ่นไม้กันสั่นน่ะ มันก็จะช่วยได้เยอะแต่ว่าอย่าไอ้สั่นแบบนี้คงช่วยไม่ได้แล้วบอกกันสั่นกูก็เอาไม่ไหวแล้ว
แข็งแรงอะถืออยู่เลยเป็นแบบดูดิ โอ้โหความพยายามสูงมากเอาจริง ได้ใจเลยนะ ดูดิเนี่ยความพยายาม
เดี๋ยวเราจะเอา
กดไลค์ใช่ไหมเนี่ย โอเคเก๋เดี๋ยวเพื่อนกดไลค์
นะ
เพื่อนอยู่แล้วกดได้แล้วเก่ง
เออเดี๋ยวเพื่อนกดไลค์ให้
ดูด้วยก็ได้
ดูด้วยเออ
เปิดทิ้งไว้แล้วก็เขียนงานไป แล้วดูได้สองสามครั้งเดี๋ยวเบื่อแล้ว ไม่มีเวลาดูหรอกเพราะว่าถ้าคนไม่ได้ทำมันไม่มีเวลาดูเลย
ใส่ใหญ่มาก
ถ้าคนทำจะมีใหญ่ใหญ่
บอลไปสุดไปปลูกไหม
ที่ก้อน
ไม่ ได้เดี๋ยวมันมีป่าไม้
ใช่ นี่มีรังมดแดงเปล่าวะไม่ใช่วะ
เขาคงพาไป
รังมดแดงอยู่ รังมดแดงอยู่ในป่า
เขาว่าก่อนเขาจะเปิดให้เที่ยวเขาคงมา survey ก่อนแล้ว ว่ามีอะไรกีดขวางทาง นะ เข้าตา
จะได้บรรยากาศ
ใช่เย็นนี่มัน
ต้องให้มีคนบาดเสียว
เออไม่รู้จะมันเท่าไหร่อะไรบอกเลข อยากให้คนที่มันเลยนั่งไป ล่าไอ้นี่ก็นั่งนี่
คันเราเนี่ยชอบจี้ วัยรุ่นเนาะวัยรุ่น
ไม่รู้
เดี๋ยวดูผมเดี๋ยวดูผม เขาไม่พูดด้วยนะเขาบอกให้ดูผมดูผม
ให้ ดูเอง ไม่คุยด้วย
โอ้ยไอ้นี่แล้วอ่ะฝุ่น
แต่กลางคืนไม่เห็นฝุ่น
คืนไม่เห็นฝุ่น
น้องแม่ปิดตายกัน
นี่กี่ชั่วโมงแล้วนี่กี่โมงแล้วครึ่งชั่วโมงหรือยัง
อะไรนี่แล้ว10 โมงแล้ว
เอาก็จะได้ชั่วโมงแล้วสิลง9 โมงอ่ะ
ระมัดระวังเหยียบผีเสื้อ
ฮะผีเสื้อ
ผีเสื้อ
จะเหยียบ
ผีเสื้อยังบินไม่ทันรถเลยอ่ะคิดดู
ถึงแล้วน้ำ
อ้าว
จริงเหรอ
ยัง
ใช่เหรอ
ยังเหรอ
ยังไม่ผ่านน้ำเลยอ่ะ ยังไม่ผ่านลำธาร
นี่พวก
ผ่าน
นะ
ที่เขาไอ้นี่ไงที่เขามากางเต็นท์ที่แรกที่เราเห็นนะ
น้ำก่อน
อ๋อ ใช่เหรอ
เห็นมาแล้วริมนี่ไงที่เราขึ้นมาตรงแรก
อ๋อก็ดู
งั้นเราจะผ่านลำธารนะนี่ไงเนี่ยลำธารเห็นไหม
<laughs>
เนี่ยเดี๋ยวมันก็ไปโผล่ตรงโน้น
แล้วต้องถ่ายตอนลุยน้ำด้วย มันจะได้รู้ว่าขึ้นรถ
รอลุยน้ำอยู่เนี่ยไม่งั้น
เขาลงด้วย
นี่ไงผ่านเลย
จะเลิกแล้ว
จะมีขึ้นเขาลงด้วยนะ
ขึ้นเขาลงห้วย นี่ค่ะผ่านลำธารแล้วนะคะ ลำธารน้ำไหล ไหลเย็น
ลงไปสัมผัส
จอดรถติด จมูกสัมผัส
จมูกเย็นเจี๊ยบ
จมูกเย็น ผ่านไปแล้ว1 ชั่วโมง ลงแล้ว
แล้วเราลง9 โมง
อ่ะ
ขึ้นเขา2 ชั่วโมงถ่าย10 นาทีถ่ายรูป10
ก็จะถึง
นาที
ก็จะ ชั่วโมงแล้วก็จะถึงที่หมายแล้วสิใช่ไหม เพราะว่าขึ้นชั่วโมงหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวลงรถอีกชั่วโมงหนึ่งอ่ะก็เป็น2 ชั่วโมง
ไปกันตามคิวครับไปตามคิวครับ
ไผ่มันเดิน มันเดินยังไงอ๋อ
ก็แตกกอไง มันก็แตกกอลาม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 ไป
เขาถึงไม่บ้านคนเขาถึงไม่ค่อยให้ปลูก
ปลูกไผ่แล้วเวลามัน
มันจะไปเรื่อยๆอย่างเงี้ย
นี่ถึงแม่น้ำแล้วเราจะลุยน้ำกันแล้ว
โอ้ เราต้องมีสองทางโอ้พี่รู้จำแม่นมากเลย
เราจะ ดูสิ
สองทาง ถ้าจำไม่ได้ก็รู้ว่า
สองสาม
สาม
สาม
นี่จำแม่นกว่าเราอีก
มันจะอันเล็กๆหน่อย
อันเล็กๆอันนึงนี่แล้วเขาไม่ทำทางด้วยนะเขาจะให้เราลุยแบบนี้นะ
เดี๋ยวมันไม่ได้ feel
ไม่ถ้าทำแล้วไอ้นี่มันก็ไหลผ่านไม่ได้อ่ะ
ก็ใช่อะดิ ไม่ไอ้เขาทำสะพานก็ได้นะข้ามไปอ่ะแต่เขาไม่ทำ
เดี๋ยวมันไม่ได้ feel
จะไม่ได้ feel ไง
เออ
นี่เห็นไหม ลุยน้ำค่ะลุยน้ำ
นี่มันเรียก
มือ
แล้วน้ำไหลไปนู้น
โดนหน้าคุณตา
น้ำคนหน่อย
โอเค อันนี้มันไม่ใช่ลำธารแล้วน้ำขัง เรียกน้ำขัง สมบกบันจริงเลยโอ้ย เขาบอกว่าให้เดินทัศนาจรขึ้นไป ไม่ไป ไปเถอะไม่ไป
ต้องขอขอบคุณนะคะ ทุกๆกำลังใจนะคะ ที่อยู่ด้วยกันมาจนถึงขณะนี้นะคะ ประมาณ 11 นาทีแล้วนะคะ ก็อยู่ลุ้นกันไปนะคะ ฟังเสียงพวกเราคุยกันนะคะ
รถยังสอง รถยังอะไรนะชั่วโมงเป็นชั่วโมงแล้วถ้าคนเดินจอด
หาก พูด ผิดพลาดพลั้งไปนะคะ ก็ต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยนะคะ
ไม่ต้องเลย เป็นวัน
อย่าคิดอะไรมากนะคะ ไปค่ะ ไปลุ้นด้วยกันค่ะ
ดีนะออกมาก็ยังแดดไม่ร้อนถ้าแดดร้อนไม่ตกเลยนะเนี่ย
นี่นะคะ หัวสั่นหัวคอน ไปหมดแล้วค่ะ ปวดทั้งแขนทั้งขาดึง
ลมทั้งแดดเลย
แล้วก็ยันกัน <laughs> ไส้มันจะไปรวมกันแล้วค่ะ ลุ้นกันต่อไปนะคะ เพื่อนๆเป็นกำลังใจให้นะคะ
เรามาด้วยกันค่ะ20 กว่าคัน มาคนละที่
คารวานคารวาน
คาราวานมาคนละที่ครับมาเจอกันโดยไม่ได้นัดหมาย
รถคันนั้นหายไปแล้วอ่ะ
ขับช้าๆระวังเหยียบ โอ้ยผีเสื้อเนาะ
เจ้าป่า
ผีเสื้อมันเยอะขนาดนั้น
มันเยอะขนาดนั้นไม่เห็นสักตัวเลย
อยากเจอผีเสื้อจังเลย ยังไม่เหยียบเลยจะลงไปหาเลย สายน้ำ เฮ้ยนั่นไงเห็นไหมล่ะผีเสื้อ แสดงว่าจะเจอน้ำแน่เลย มาเป็นขบวนค่ะมาเป็นขบวน
น้ำใสดีจังเลยวะจริงเหรอใช่น้ำใสใสอ่ะ เมื่อวานเนี้ยที่ลงไปมา
เห็นตัวปลาไหม
น้ำใสนะ ถ้าปลามีคงเห็นน่ะ มีเห็นตัวปลาเลย
ถ้าดูว่าตรงไหนเป็นแก่งก็น่าจะมี
ปอปลาตากลม ไปแล้วค่ะ
ใจไผ่ที่หน้าไปก่อน
นี่ใบเนี่ยต้นอะไรเนี่ยโอ้ใบเบลบเลย นี่ใบอะไรเนี่ย
สวยอ่ะ
อะไรนะ
ถ่ายไปเรื่อยใบ
ไปอ่ะ ไปแล้ว
นี่ผีเสื้ออยู่ข้างหน้าเนี่ย เห็นไหมนั่นเนี่ยข้างรถเนี่ย
นี่ไง เจอแล้ว
โอเคเราไม่ว่าคุณละเราเจอผีเสื้อแล้ว <laughs> นู้นไปอยู่คันหน้าแล้ว อันนี้นี่ตัวอะไรเนี่ยนี่ตัวอะไรเนี่ย อันนี้ตัวอะไรเนี่ย
ลูกมัน
ลูกผีเสื้อหรือว่าลงน้ำอีกรอบหนึ่งแล้วค่ะ
นี่ลง ลงน้ำลงน้ำ โอ้โห อันนี้หนักหน่อยนะมีลงตุ่มมันด้วย
ใครจะมาก็มาตามทางนี้ได้เลยนะ <laughs> นี่ลุยน้ำด้วยโอ้ยรถเก๋งไม่กล้าลงแล้วตั้งท่าก่อนเอาลงแล้วกูต้องรีบไปขึ้นตรงนู้นไง ต้องลงให้ไอ้คันนี้ลงแล้วก็ปีนขึ้นก่อนอย่ามาติดอยู่แถวนี้นะ
ให้เขาขึ้นไปก่อน
ต้องให้เขาขึ้นไปก่อน
แอ่งเนี้ยโหดสุดแล้วมั้งเนี่ยแอ่งเนี้ย นะแอ่งเนี้ยโหดสุด เอ๊ะขึ้นในลำธารนี้โหดสุด
โอ้มันขึ้นสูงไง
มันขึ้นสูง
เนี่ยแล้วเขาต้องไต่ขึ้นเฉียงเฉียง
ไม่งั้นขึ้นไม่ได้โอ้เก่งมากเลยอ่ะ
หยุดที่ไหนล่ะคันหน้าไม่หยุด เดี๋ยวรถเก๋งขึ้นไม่ได้ก็ไป โอ้
โอ้
ยเก่งมากเก่งมากเลย
ล้างล้อไปเรียบร้อยแล้ว
เก่ง เก่ง นี่ลำธาร
โอ้โห
โอ้โห
จับให้ดีๆนะคะพวกเรา
เอ้า เขาขึ้นทางนี้ไม่ขึ้นไปขึ้นทางนี้เดี๋ยวดูดิเราจะขึ้นทางไหน
เราขึ้นทางไหนทางนี้
ดูดิดูดิ
อ้าว
ดูดิ ดู ดู นี่
เปลี่ยนนี่เปลี่ยนไป
โอ้ยโอ้ย เกือบหงายท้อง
นี่นะถ่ายอันนี้นี่
เกือบหงายท้อง
นี่
โอ้ โอ้ย
มันต้องเรียก
บอกแล้ว
ดูดิเห็นไหมเห็นไหมดูดิ
บอกแล้วซิ่งเลย เอาเขาเดินมาแหม่ม โหหัวทิ่มแล้ว
ไอ
เอา ให้เขาไม่ให้
นี่นี่อย่างเงี้ย ยิ้มอะไรอะ
นี่ไงต้นไม้มัน ต้นไม้ใหญ่มากเลยดูดิ
สำหรับวันนี้นะคะบ้านเก๋ๆ Channel นะคะ
พวกนี้เขาเดินไง
ก็พาเพื่อนๆลงจากเขานะคะ
รถจอดขอจอด
หลังจากที่เราไปชมทะเลหมอกนะคะณจุดชมวิวพะเนินทุ่งนะคะณอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานนะคะ เราก็ลงเขาด้วยกันเลยนะคะ เพื่อนๆ หัวสั่นหัวคลอนไปเลยค่ะ เพื่อนๆก็ รีบหายาดมนะคะ เดี๋ยวลงจากรถเนี่ย
เจ้าหน้าที่มาเดินเกะกะ
อาจจะเป็นลมก็ได้นะคะ
ก็ได้อะ
เวียนหัว รถมันสั่นไปสั่นมานะคะ เพื่อนๆ หวังว่าคงถูกใจแล้วก็สนุกสนานไปด้วยกันนะคะ ในการชมวิวเข้าป่านะคะ ต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างยิ่งเลยนะคะ ที่อยู่ด้วยกันจนถึงปัจจุบันนี้นะคะ และที่สำคัญนะคะ ก็ต้องขอขอบคุณนะคะ ทั้งเพื่อนเก่าและก็เพื่อนใหม่
ตาเป็นไรตา
มากๆนะคะ ที่แวะเวียนมารับชมคลิปและให้กำลังใจบ้านเก๋ๆ
แสบตา
Channel เสมอมานะคะ
โอ้ย
ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ
ฝากแล้วเนี่ย
และอย่าลืมกดกระดิ่งกริ๊งกริ๊งด้วยนะคะ เพื่อที่จะไม่พลาดรับชมในคลิปต่อๆไป
ไม่หยุดชะลอเลย
สำหรับคลิปนี้นะคะ ก็จะขอลงแค่นี้ก่อนนะคะ
เขาบอกว่ารอไม่ได้แล้วเดี๋ยวมันขึ้นไม่ไหว
ขอขอบพระคุณทุกๆท่านนะคะ ที่เข้ามารับชมขอให้มีความสุขสุขภาพร่างกายแข็งแรง
แล้วโอ้ยปวดฉี่มากเลย เขาก็ต้องให้เรา
เฮงๆรวยๆตลอดไปนะคะ
จอดดิ
สวัสดีค่ะ See you again tomorrow. Bye bye. Bye bye ค่ะ